เป็นหนังสือที่จะแชร์สั้นๆนะครับ เพราะว่าคิดว่าถ้าคนสนใจไปอ่าน เป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะครับก็ยังไม่มีแปลนะครับ มันชื่อว่า The Five Love Languages มีใครเคยอ่านเล่มนี้ไหมครับ นะครับ ที่สนใจเรื่องนี้เพราะอ่านมานานแล้ว แล้วก็ตอนนี้ทำเรื่อง coaching อยู่เนี่ยกะจะทำเรื่องของ relationship coach เพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะว่าคุณที่เขียนเนี่ยคือเขาชื่อว่าGary Chapman นะครับก็เป็น consultant ในเรื่องของการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่นะครับ เขาบอกว่าในคนเราเนี่ยจะมีภาษาที่เราพูดคุยกันโดยเฉพาะเป็นภาษารักเนี่ยเรารู้ไหมว่าภาษารักของตัวเราเองเนี่ยเป็นแบบไหน มีใครที่เป็นคนที่มีคู่แล้วบ้างครับ นะครับ หลายคนไม่ยก <laughs> นะครับ คนที่เป็นคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานกันแล้ว โดยเฉพาะถ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ยบางครั้งเราจะรู้ว่าหลังจากที่แต่งงานไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอกช่วง 3 ปีแรกเนี่ย จะมีปัญหาระหองระแหงกันนะครับ เพราะว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกันแบบแฟนเนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นสามีภรรยาเนี่ย มันจะต้องมาดูว่าตัวเราเองเนี่ย มีภาษารักที่ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยสนองตอบเนี่ยด้วยภาษาแบบไหน นะครับ ซึ่งภาษารักอันนี้มันจะมีอยู่5อันนะครับ อันแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของ word of affirmation คือการอยากให้คนบอกรักนะครับ การอยากให้คน รับฟังและพูดถึงสิ่งที่เราต้องการที่จะฟัง นั้นคำพูดเนี่ยจะเป็นตัวหลักที่เราแสวงหาจากอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกัน บางครั้งเราไม่รู้เพราะว่าตอนเป็นแฟนกันเนี่ยก็เป็นคำหวานหรือเป็นคำที่ไม่ได้พูดทั้งหมดจากความรู้สึกนะครับ แต่พออยู่ด้วยกันเป็นคู่เนี่ยจะ บอกด้วยความใช้อารมณ์เนี่ยก็จะมีคำพูดที่บางครั้งมันแสลงหู หรือเป็นคำพูดที่ไม่เคยอยากได้ยิน แต่มาได้ยินตอนที่เป็นคู่กันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็จะมีอันนึงก็คืออันที่สองคือในเรื่องของ quality time คนบางคนต้องการ quality time เป็นสำคัญ ไม่จำเป็นต้องปริมาณเวลาเยอะๆ แต่ต้องการเวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วเป็นเวลาที่มีคุณภาพ อย่างเช่นเวลาอยู่เข้ามาอยู่ในรถพร้อมกันเนี่ยไม่ใช่ว่าต่างคนก็คือกด BB ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องของงานบางครั้งมันทำให้ distract ในเรื่องของ communication หรือพลังงานที่สองคนเนี่ยอยู่ด้วยกัน นะครับ อันนั้นเป็น quality time ซึ่งแม้ปริมาณน้อยแต่ต้องมีคุณภาพนะครับ อันที่3นะครับคือ receiving gift คนบางคนจะพึงพอใจมากเลยถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้มอบอะไรบางอย่างให้ ไม่ว่าจะมีมูลค่าหรือไม่มีมูลค่านะครับ แต่บางคนผู้หญิงเนี่ยจะพูดถึงเรื่องเพชรกระเป๋าใช่ไหมครับอันนั้นมันเป็น type ของเพศนะครับ ซึ่งอีกค่ายหนึ่งเขาจะมีพูดถึงเหมือนกันเรื่องของ feminine energy กับ masculine energy นะครับ เพราะว่าเราทำ coaching เนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยจะมีพลังงานที่ส่งออกมาไม่เหมือนกัน นะครับนั้นผู้หญิงนะครับถ้าสมมุติว่าเขาสนใจเรื่องของ มูลเขามีมูลค่าเนี่ยก็ไม่ผิด แต่ผู้ชายไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายไม่ชอบของขวัญ
อืม
ผู้ชายบางคนต้องการที่จะได้รับของขวัญเหมือนกัน นะครับ แต่อาจจะมีการวางตัวในการที่จะปฏิเสธ หรือว่าบอกว่าไม่ต้องก็ได้แต่จริงๆเขาได้รับแล้วเนี่ยจะมีความสุขงั้นเราต้องหมั่นสังเกตอีกฝั่งด้วยว่าภาษารักของเขาเนี่ยเขาต้องการได้ยินอะไรนะครับ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ act of service อันนี้คือเรื่องของการบริการ ผู้หญิงต้องการได้รับการบริการมากกว่าผู้ชาย แต่ผู้ชายบางคนก็ต้องการได้รับการบริการจากผู้หญิงเหมือนกันนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บางครั้งเนี่ยมันเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยนะครับเพราะว่าเคยโค้ชให้กับสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยเขาจะบอกเห็นชัดเจนเลยว่า ผู้หญิงบางคนแม้กระทั่งยืนอยู่ใกล้ตู้เย็นเนี่ย นะครับ ถ้าเขาเป็นคนที่อ้อนสามีได้เนี่ยเขาจะบอกทันทีเลยว่า สมมติพี่บิ๊ก พี่บิ๊กหนูหิวน้ำ ผู้ชายก็จะมีความรู้สึกว่าอยู่ข้างตู้เย็นหยิบง่ายที่สุดทำไมต้องเรียก คือความรู้สึกแต่นั่นคือภาษาของเขาที่ช่วยตอบมันหน่อย ถ้าตอบปุ๊บเนี่ย energy มันจะครบสมบูรณ์นะครับ ดังนั้น
อืม
สิ่งที่คลาดเคลื่อนกันไปเนี่ยเป็นเพราะเราเอา ตรรกะของเราไปจ้าอีกคนหนึ่งว่าไร้สาระจริง ๆ แต่มันเป็นความไร้สาระที่เป็นความต้องการของเขานะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ physical touch นะครับ มันเป็นเรื่องของการที่ว่าต้องสัมผัสนั้นบางครั้งผู้ชายทำไมถ้าผู้ชายที่จับมือผู้หญิงแล้วผู้หญิงที่ไม่ให้จับ ก็จะเป็นอะไรที่มีปัญหามากๆนะครับ เพราะว่าอันนั้นจะมีไปและอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ เพศเรื่องของเซ็กส์ด้วยนะครับ ดังนั้นในลักษณะของการที่ไม่ปฏิบัติอ่อนอ่อนตามทำตามด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีผลกับเรื่องของ
อืม
สภาวะในเรื่องของการอยู่ร่วมกันของสามีภรรยาครับ เล่มนี้เป็นเล่มหนังสือที่ดีถ้าได้อ่านแล้วก็มันจะมีคำตอบมันจะดีกว่าหนังสือในบางเล่ม เราจะได้ยินคำว่าผู้หญิงมาจากดาวศุกร์ผู้ชายมาจากดาวอังคารใช่ไหมเล่มนั้นก็จะดีใน pattern หนึ่งแต่เล่มนี้มันแค่พูดตรงนี้ว่าจริง ๆ ถ้าเราจับได้ปุ๊บเนี่ยมันจะ matching ลงตัว แล้วบางครั้งเราต้องดูว่าภาษารักของเราคือภาษาอะไร แต่เราต้องหมั่นสังเกตว่าภาษารักของอีก ฝั่งเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งผู้หญิงอาจจะมีภาษารักที่มีมากกว่าหนึ่งตัว อาจจะมีทั้ง 5 ตัวเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวไหนที่มันเป็น ranking สูงๆเนี่ย ถ้าเราจับผิดปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ ก็ขอให้ไปอ่านต่อนะครับ ถ้าเล่มนี้ถ้าสนใจเนี่ยให้หาซื้ออ่าน ดีมากๆ แล้วก็มันทำให้เข้าใจ
ค่ะชื่อหนังสืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
The Five Love Languages ภาษารัก 5 ภาษารักนะครับ เขียนโดย คุณแกรี่แชปแมนนะครับ เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ
ป๊อปค่ะป๊อป
อ่ะไว้แค่นี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยว อันนี้เป็นของรางวัลนะคะ เดี๋ยวเรา ไม่รู้ว่าใครจะชอบอะไร ถ้าเกิดว่าใครแชร์แล้วหยิบได้เลย <laughs> ว่าจะเอาเล่มไหนอะไรอย่างนี้
ต้องซื้อในเอเชียบุ๊กนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
อันนี้เป็นคู่มือทุบะแฮนี่เป็นของ คุณณัฐภพธรรมสำนักพิมพ์อมรินทร์ธรรมะนะคะสำหรับคือเขาจะพูดถึงพระในพระไตรปิฎกว่ามีคุณสมบัติอย่างไร เหมือนกับเขาปรารถนาให้เราแบบพระที่เรากราบไหว้บูชาอยู่เนี่ยแบบเป็นพระจริง ๆ หรือเปล่าประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่มีใคร นะคะอ่ะ
ยังไม่ได้แชร์
แล้วก็ถ้าโอกาสหน้ามีจัดคอร์สอะไรเดี๋ยวจะบอกให้ว่าจะมีคอร์ส
ได้เลย